เดี๋ยวดูทักทายคนดูก่อน อายุครับสวัสดีครับผมเป็นใครผมเชื่องเปล่า ผมก็จะมาเล่นเกมไมน์คราฟ
ไอเล่นด้วยดิ
ทำเสียงเถื่อนทำไมก็ไม่รู้อยากทำ
เล่นด้วยดิ
เมื่อกี้เกิดอาการเมานะครับดูไม้ทองคำเด็กนะครับ แล้วเกิดอาการอึ้งกับท่าพลัง ขั้นสุดยอด
ของเด็ก ที่เป็นตุ๊ดใช่ไหม
ท่านี่ชัดเจนสำเนาถูกต้อง
ตุ๊ดแน่นอน
เพิ่งดูไปเมื่อกี้เลยสดๆร้อนจังหวัดอยุธยาหนอ
ตุ๊ดแน่นอน
มาจากไกล โอปาปา พี่กำลังจะเข้าไปบอกน้องออโต้แหละกำลังจะเข้าเอ้ยเดี๋ยว กำลังจะเข้าไปบอกออโต้เลย มันโหจะเลยพาไปถึงแจม
ให้พี่บอเปิดเซิร์ฟให้ดิ
เออ
IP มา
น้อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรารัตน์ศรีเสงี่ยม ชื่อเล่นชื่อน้อง
น้องออโต้ครับ
มาจากพระนครศรี
น้องออโต้
อยุธยาค่ะ โรงเรียนเทศบาล
น้องออโต้ปอเขาคือว่าปอเขาจะเปิด map ใหม่
วันนี้มากับคุณแม่คุณน้า
นะ น้อง
หนูชอบร้องเพลงลูก
ก็แบบเอาตัวรอดอะ
หนูฟังคุณพี่หนูร้องค่ะแล้วก็
จำไม่กาจะบ้า
ฮะ
แอบไปร้องตามค่ะ จนตอนนี้หนูชอบ
บัม
เอ้า
บัม
ไปแล้วค่ะ
บัม
สรุปจะเปิด map อะไร พี่บอกออโต้ให้เลย
เหมือนกันค่ะว่าลูก
ฮะ
คอมันคืออะไร หนูก็เลยไปถามคุณครูอีกที
เอ้า แล้วบอกพี่ map ใหม่เอาไงเนี่ย
บอกแบบใหม่ตอนไหน
บางทีหนูไม่เข้าใจก็ไปถามคุณแม่
บอก ตอนพี่ถามว่าปอเปิด map ใหม่เหรอปอก็บอก
ร้องเพลงเพราะเหมือนกันค่ะ
เปล่า
คุณแม่ก็เลยจะคอย
แล้วสรุป map ใหม่หรือไม่ใหม่หรือไม่ใหม่
มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ไม่โอเคถ้างั้นปอก็เตะใครก็ได้สักคนหนึ่งอย่างคนจีนที่อยู่ในเซิร์ฟคนนั้นน่ะ
ก็ไม่มีอ่ะ
ติชมหนูค่ะว่า
ปอ ดูหน่อยสิพี่เข้าเซิร์ฟไม่ได้เซิร์ฟจะเต็ม
ก็รีบขอค่ะ
ไม่เอาขวางเลยไม่สามารถเปิดได้
เนี่ย เซิร์ฟปอเนี่ยเปิดมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย เปิดมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับท่านผู้ชมเซิร์ฟของโอปอเนี่ย ดูอะไรอะ
ขอ IP
เดี๋ย วสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เออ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 
อ๋อ เพลงมันดูไร้เดียงสานะแต่ภาพ
พี่เปาขอดู IP หน่อย
อ้าวหรือแคบ ตาย
ขอดูไอพีหน่อย
น้องออโต้เล่นเฟิร์สเดิมแหละ โอเค
ขอดูไอพีหน่อย
อ่ะ ยังเข้าไม่ได้เลยจะดูไอพีได้ไงเนี่ยปอมันเข้าไม่ได้เนี่ย
ก็จะดูไว้ก่อน
โอเค รอแป๊บเข้าให้ได้ก่อน
ออกไป ความจริงเราอยากได้คนใหม่อะนะ เยอะๆ คนเก่าไม่ค่อยดี อุ้ยงงเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว
สงสัยว่าทำไมแคสไป
เพื่อนหายไปไหนอะ
หนอ ร้องแป๊บเดียวเองแล้วบุญเนาะ
น้องไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม อ่าอืม อืมเออ เออ เอา
เอาไปโอโต้เขาดูอยู่
เออ
ฮะ
เข้าแมปโอปอได้สักที
โอโต้ดูอยู่
โอปอสรุปเล่นแมปนี้ใช่ไหม
รอใช่ไหม รอให้เตอตี007
อึ๊บ
ก็รอโอโตจะไม่ดูโต้
ก็รอ เออ แบบขึ้น
โตไหม
เดี๋ยว เออ
โอโต้
มันแปลกๆนะ
โอโต้
อืม โอ้ ปอดูอะไรเนี่ย
อยากโอ้โหนี่คือค่ะ
มันซาดิสเออ
แล้วเป็นซาดีอย่างนี้นะ
สายฟ้าดิดเหรอ
เออ
อืม โอ้โหเลือดพุ่งเลย
เออ
โอ้
เออ ไอ้เหี้ยโกงเอาใช้คำตบ
โห
ที่บอกเขาเรียง
เออ
คนไทยยังมาโกดูอ่ะบอกว่าเฮ้ยโกงนี่หว่า
เออ
ใช้คำมาตีโกง
ไหน อันนี้ไทยหรือฝรั่งดู
ของไทยที่เป็นคนที่
เล่นเซิร์ฟเดิมเล่นเซิร์ฟเดิมไม่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ
โกง
มายังรออยู่
ใครอะ ออโต้
เล่น ออโต้ที่กำลังเข้ามาแป๊บหนึ่ง
อ้าวออโต้คุยอังเปาได้ไงวะ มีสองเครื่อง โอ้ไม่
น้องออโต้มีสองเครื่องเหรอถึงคุยกับพี่ได้แหละ
มีออโต้มีสองเครื่อง
เอา บอใส่ซาดิสเหรอ
เนี่ยสองเครื่อง
พี่รู้ว่าปอเป็นของเครื่อง
เขาก็มีสองเครื่อง
รอเขาแมปแป๊บ
โอ้ย
อ๋อมีสองเครื่องก็ตกใจว่าทำไมทำไมมัน
ก็มีสองเครื่องเหมือนกันนั่นแหละเรายังมีสองเครื่องเลย
มีพลังเยอะจัง โอเค เอาอยู่
เตะออกไปเครื่องหนึ่ง
ปอพี่สัมผัสได้ว่าเมื่อกี้ปอดูอะไรโคตรเซียนเลยอะ
สวยไหมแม่เสื้อขาวอ่ะ
ปอพิมพ์ทำไมอะปอพี่รู้นะว่าปออะ เห็นอยู่จอเธออะ
มาลูกมาสองคนนะ
ตั้งไอดีไอดีไอดีไอ
พอตอนโหวตตกรอบหมดเลย
อ๋อ เออ
โอ้
ให้พี่ปอเปิดสิพี่ปอว่างมากเลยเนี่ยพี่ต้อง
ปอว่างตรงไหนแต่ปอเขาพิมพ์อยู่
อ๋อปออย่าพิมพ์มั่วดิ
ไอ้
สวัสดี
เอาบอกไม่บอกโต
น้องออโต้พี่ให้โอพีไม่ได้นะเพราะชื่อน้องเป็นวรรคอะ
พี่ปอคอยดีหน่อยบอกตรงๆไปเลยพี่ปอคอยดีหน่อย
เข้าใจปะ เดี๋ยวทำไมพี่เดินไปไม่ได้
พี่เปาคอยดีหน่อยครับผม
อ๋อเดินผิดทาง
พี่เปาคอยดีหน่อยครับ
แม่ไปอยู่ไหนอ่ะ
คอยดีหน่อยคอยดีหน่อยออโต้เขาเว้นวรรคเลยพิมพ์ไม่ได้แต่พิมพ์ไม่ตั้งหลายรอบแล้วแต่ออโต้เขาไม่ได้ยิน
วอ มีอะไร
ถ้าเป็นไมค์ทองคำหนูจะไปร้องเพลงอะไร
ก็พี่พูดกับเขาอยู่เนี่ย
ไม่บอก
ไปร้องเพลงอะไรดี
ไม่บอก
มันมีแค่ชื่อเพลงไม่บอก
แต่ที่หนูจะไม่บอก
โอ้โหมีคนขึ้นมาเอาของเงินนี่ได้ไงวะ
พี่ปอขอดีหน่อย
โอ้ วี
น้องเปาทำให้น้องหน่อยลูก
อะไร
พี่ปอขอดีหน่อย
ก็โอปอ ให้พระสินดูไฟ
โอ้
ด้านในขอแก้ไขหน่อย
เปา เปาลูก
ฮะ
ทำให้น้องหน่อยลูก
ให้ปอบไอ้นี่
แล้วเราจะแพ้แล้วนะก็ให้เราอีก
ตอนนี้หนู stream สดอยู่ลง YouTube
ขอดีหน่อยขอดีหน่อยขอดีหน่อย จำไว้ดี6 6 5 5 2 5 4 6 8 2 5แล้วเลย
อ่า
2 5แล้วอะไรเล่าเราบอกไปแล้วจำไม่ดี
468 8
4
เสียช้ามาก
6 8
นั่นไง
ออก อ้าวไม่มีอ่ะ
เฮ้ย บินแป๊บตืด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 
แค่นี้อ่ะ
นี่ละใส่ให้น้องแป๊บนึงสิ
ปอใส่แล้ว
ก็กดแค่นั้นแหละก็กดส่งดิ
วางที่
ส่งแล้ว
2 5 4 6 8
ออโต้ มีกิ๊กเหรอ
5
ไม่มีดูแล้ว
6 5 2แล้วอะไร
ลูก
4 6 8
ถ้าสิ่งก็ลบข้างหน้าออกก่อนสิไม่งั้นมันจะพิมพ์หมดได้ไงล่ะ
ก็ทำให้น้องทีสิลูก
2 5 2 5 4 6 8
เออแค่นั้นแหละ
ออโต้มีแฟนก็น่ะพี่พิมพ์ตามที่โอปอลพูดแล้วอะพี่ได้ยินแค่นั้นแหละพี่ใส่หูฟังอยู่
เอาใหม่เดี๋ยวนี้
หูฟังมันเก็บ เก็บเก็บเก็บ
6
เก็บ
6 5 2 5
เสียงเก็บ
5 2 5 4 6 8
ปอดูในจอสิ
5 2 ออโต้มี
ป อดูในจอนั้น
ได้อย่างลูกเสียง
ได้ยัง
เอือ99 damage
ได้แล้ว
วะ
ทำให้น้องดูน้องทีสิลูก
น่าก็ขึ้นแล้วแน่
ผิดแล้วนะ
เอือ99 damage โอ้ยแอบถ่ายแป๊บ
ป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกไม่ว่าอะไรนะ ว่าคนว่าเราจะเอาโมยแฟนหน่อยของแฟนคน
ขโมยพัดลมเหรอ
ผู้หญิงอ่ะ
แฟนแปลว่าพัดลม
ก็แฟนแน่เบาอ่ะก็แฟนอ่ะปาว่าปาก็เป็นแฟนแปลว่าปาเป็นพักหลบ
อยู่ไหนวะ
เล่น แฟนอ่ะปามีแฟนไง
ไม่มี
อืม
เหรอ กับ
เอา
ตอนนี้เราก็จะทำการแอบถ่ายอย่างใกล้ชิดนะครับ
เห็นอะไร
อ่ะหิวใช่ไหมหิวอ่ะ อยู่นิ่งๆดิ เอา golden apple ไป
ไอ
ขอดูตัวหนึ่งหน่อย
น่าเกลียด
ก็อยู่ที่เดิม
มองไม่เห็นมอง
สิงก็เดินถอยหลังมาสิ
เขาขายทอดนึกว่าพี่เลย
อ้าวชิบหายแล้วแบตใกล้หมดต้อง
เจอ แอดขอดาบหน่อย
เอาไปให้มันนี้
ใคร เล่า
เห็นชื่ออยู่
ก็มันมีแต่ชื่อภาษาไทยแหละ
ค่อยมาเดี๋ยวแน่ก่อนที่เราจะไปนอน
ตอนนี้โอปอไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเนื่องจากแบตจะหมดต้อง
ตอนนี้แอปเปิลทองหนูยังอยู่นะครับ
โอปอทำการชาร์จแบตอยู่นะครับ
อ้า
ก็เลยเห็นโอปอ AFK นะครับ
หลุด
ฮะ
ล้อเล่น
ตกใจหมดเลย แล้วก็จะทำการส่องคน อย่างใกล้ชิด sniper จากไหนวะ ตื้อตื้อตื้อ
อะไร จริงๆตัวเองคือติดเองอะ
อะไรใครคิว
เห็นมาเลย ร้อยคนต่อหน้าต่อตาเลยไอ้หน้าด้าน
หายหนูไม่ได้หลอย
ไม่ได้หลอยอะไรมินโนจากมุมมนอยู่แหละ
โอ้ยมันเรื่องเราพี่
ชื่อฉันก็รู้เห็นอยู่
เปายังหลอยคนอื่นได้เลยแล้วทำไมหนูยังหลอยไม่ได้
ลอยไม่ได้ถ้าลอยแป๊บเดียวเองโดนแน่
ไม่ได้ แอบกินยาแป๊บ
ถ้าเบาคราวนี้หลุดของจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ล้อเล่น
โอปอมไม่ใช่เรื่องเล่นน่ะ พี่อัดคลิปอยู่นะเว้ย คนจีนวะขอแกล้งหน่อยนะครับคนต่างประเทศ ที่คนไทยแกล้งหน่อยนะครับ งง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  เกิดอาการแดกอ๋อโคตรกระตุก
อันนี้ซาดิสแน่นอน อยากดูหนังซาดิสอยู่ การ์ตูนโพสนี่แต่แม่งโคตรซาดิสเลยอย่างเงี้ย
เอางงแล้วงงแล้วคนจีนเริ่มเกิดอาการหลอนแล้วนะครับ
หลอนอะไรอะ
หลอนยังไงพี่ตีทีนึงแม่งวิ่งป่าราบเลย
เอ้ย
ดูติดตามชีวิตคนจีน
มาเลย
นี่เอาหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วไอ้จีนเฮ้ยแบบนี้มันมีอะไรได้หรือเปล่านะฉันไม่น่าเล่นตอนตีสาม ตอนนี้มันยังไม่ถึงตีสามนี่หว่าไม่น่าใช่ เอาหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนแล้วครับเริ่มเกิดอาการหลอน
พี่เปาอยู่ไหน
เอาแล้วเริ่มหลอนแล้วครับคนจีนเริ่มเกิดอาการหลอน เริ่มเกิดอาการหลอน
เฮ้ย
เราก็จะแกล้งให้คนในแมปนะครับหลอนเล่นนะครับ
ใจเลย
เวลาไม่ได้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 
แล้วก็จะทำกา ร อย่ามาร้องเพลงอัดไมค์สิ รู้จัก รู้จักครับไม่รู้จักไม่ใช่รู้จักครับ อาจจะรู้จักแต่ผมจำไม่ได้
ใครตีวะ
ใครเนี่ย เราทำการเป็นผีโป๊กเกอร์นะครับเนื่องจากตาย ผมก็ต้องรอตัวเองเกิดใหม่
อ้าวทำไมหนู ไปตีล่ะ
อึ๊บโอเคแก
เฮ้ยป๊อปเปิ้ล บล็อกดิ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ย ไม่ได้เกียนแค่ตี ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอ้ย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 แต่พี่จำไม่ได้ ใครอะจำไม่ได้พี่น่าจะจำไม่ได้แล้วใครวะ
เปาอยู่ไหนวะ ใครวะ
ไม่รู้ อะเขาบอกว่าเคยเล่นกับพี่อะน่าจะเคยเล่นแต่พี่จำไม่ได้
ปลาโคนไหม
เพราะเป็นโรค
เอามักมั่ง
สมองปลาท้องอยู่ด้วย
เอามักมั่งชาโคนไหม
ง่ายๆคือความจำสั้น สัตว์ที่โง่ที่สุดไม่ใช่ควายเพราะ สัตว์ที่โง่ที่สุดในโลกก็คือไก่งวง เรื่องจริง นี่คือเรื่องจริง เพราะเพิ่งไปนั่งดูตั้งแต่เดือนที่แล้ว เพิ่งจะมาบอกเลยนะ
พี่เปาอยู่ไหนวะ
ตอนนี้นะครับก็จะทำการ เคยสร้างเซิร์ฟแซนใช่ไหม เซิร์ฟแซนเซิร์ฟแซนเซิร์ฟแซนไหนวะ
แซฟเราเองนี่หว่า
เซิร์ฟเขาถามว่าเคยสร้างเซิร์ฟแซน เซิร์ฟแซนเซิร์ฟแซนใครวะ
อ๋อเซฟแซนได้นั่นไง
ลืมแล้ว ไหนอะ
ที่มันเป็นที่ว่าเปาสร้างเป็นรูปดาวอะไรอย่างเงี้ย และเปาได้เลิกไปเลย
อ๋อ พี่ไม่ได้เลิก มันหาย map อะ แบบแม่งหายโคตรตูน เกิดอะไรขึ้นไม่รู้พี่พยายามลง mod แม่ง map หายเฉยเบยโคตรเศร้า นายเคยใช้สแกน skill เอ้ยแซเอ้ย skin แซนมนุษย์ใช่ไหม ใช่ผมใช้ skin แซนมนุษย์ครับ ตอนนี้ก็ใช้อยู่ครับ
เฮ้ย เราก็ใช้อยู่เว้ยเราก็มีสกินนั้นอ่ะ
ตอนนี้ครับ ยังอยู่ในร่าง ผีครับ โอ้ frame rate frame rate จ๋าลูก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 จ๋า frame rate ลูกอย่าทำอย่างนี้ก็พอลูก สไปเดอร์แมนพี่สไปเดอร์แมน เพิ่งเปิดช่อง
เอาวีวีเหรอวีก็ทองเว้ย มาสิมาสิมามามา
อะไรเนี่ยอ่านคอมเมนต์แป๊บ
มา
คอมเมนต์แป๊บ โอ้ย frame rate จ๋าจ๋า ไปดูคลิปให้หน่อย โอเค อ๋อ frame rate อะไรเนี่ยหญ้าบังหมดเลย
เฮ้ย
ว่าผ่านไหม
อืม
ตอนนั้นผมยังไม่ได้อยู่คลิปเลยไม่ได้ว่าง
คลิปใครวะ
ไม่ได้ว่างไปอัพทำไม่นี่ตัวละครการ์ตูนให้เพื่อนอยู่
คลิปใครวะ
รบกวนไปดูที
คลิปใคร
โอเคครับโอเคครับ คลิปช่องเขานะปอ
ดูทีเหรอ
เดี๋ยว stream จบเดี๋ยวมาคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวส่งลิงก์มาเลย คนจีนจากไหนหลงมาวะ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวให้คุณส่งลิงก์มาเลยก็ได้นะครับสักหนึ่งคลิป
ขอเข้าไปดูด้วย
ส่งลิงก์มาเลยได้เลยนะครับ ส่งลิงก์มาเลยก็ได้เดี๋ยวกดดูเลยได้เลยตอนนี้
อาบาเราก็มี skin แซนะ
ได้ยินไหม รู้จักพ่อแกสเตอร์ไหมรู้จัก สวัสดี
เราก็รู้จักตั้งนานแล้ว
นี่กับช่องอ๋อ ผมเปิดมาตั้งนานแล้วช่องอะ คลิปแรกสุดนี่เป็นคลิปหมา มันจะชื่อคลิปว่านี่คือหมาพันธุ์ปอมที่ชิวมาก
อาบาว
ตอนนั้นทำเล่นๆ
เอ้ยนั่น อาบาเปลี่ยนช่องแล้วตอนนั้น
<laughs> อะ
อาบาเปลี่ยนช่องแล้วเราเข้าไปคลิปหมาชิวๆแล้วเปิดทำแค่ไม่กี่คลิปแล้วก็ไปแล้ว
ทำไม่กี่คลิปอะไรทำอยู่ตอนแรก เราอะ เห็นนายเป็นน้องนายไง จำไม่ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็มีอาการมึนเมานะครับ เพราะว่าดูไมค์ทองคำเด็กไป
แล้วลูกเมาก็ไม่ได้เล่น
เจอคนแรกนี่แบบสตันโอ้โอ ลูกเฟรมเลดจ้าลูกเฟรมเลด เฟรมเลด
อาบาหลุดเหรอ
พระเจ้า frame rate